สวัสดีค่ะทุกคนกับช่อง Make MYDIEW วันนี้จะได้ชั่นน้อง BamBam จ้ะจริงๆแล้วเพลงของน้อง BamBam เนี่ยเพิ่งปล่อยออกมาเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยความที่ช่วงสิ้นปีเนาะเราต้องเคลียร์งานการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังไม่ได้ reaction น้อง BamBam เลยวันนี้ก็เป็นการดู BamBam ครั้งแรกเลยทำให้คลิปนี้นอกจากมิวสิกวิดีโอที่เราจะ reaction นะเราจะ reaction ของเวอร์ชัน Performance Video ด้วยเธอเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะ reaction ถึง2คลิปของน้อง BamBam เพลงใหม่กับเพลง Who You Are เธอซึ่งการกลับมาครั้งนี้จะบอกว่าน้อง BamBam ไม่ได้มาคนเดียวแต่มากับSEULGI Red Velvet บอกเลยว่ามีความน่าสนใจมากๆเพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเลยเรามาฟังเพลงใหม่ของน้อง BamBam กับเพลง Who You Are เดี๋ยวเธอมาดูดีกว่าค่ะ แล้วจะบอกว่าอะไรป่ะเธอ คือครั้งที่แล้วยัง pastel ribbon อยู่เลย รอบนี้มาแบบโอ้ ยังไง คราวนี้คือมีความแบบโตขึ้นแบบเลยแบบว่าเปลี่ยนแนวเลยโอ้ ชอบมีความเต้นเหมือนเป็นกระจกปะ เฮ้ยแสงสวย แต่บอกว่าบ้านนี้น้อง BamBam หล่อมาก ตั้งแต่ teaser คือหล่อมาก ชอบมีความรู้สึกโอ้ เหมือนตอนนี้ท่าเมื่อกี้เป็นเหมือนภาษากายปะมันดูแบบ เหมือนทุกคนกำลังเต้นกับกระจกปะทั้ง BamBam กับSEULGI อะ แต่SEULGI เสียงดีมาก โอ้ มีความแบบล่องลอยในอวกาศ เฮ้ยแต่ชอบนะชอบความที่เต้นคู่กันแล้วมีความเป็นแบบ มันมีความเรื่อยๆแบบกิมมิกอะ แต่ฉากนี้อยากให้แบบไอ้นี่หน่อยหนึ่งได้ไหมอะดูฟุ้งมากคือหรือว่าหน้าจอฉันไม่ค่อยดีก็รู้นะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลยอะมันดูดำแบบมืดมากเลยอะ มันเหมือนมัน feel ประมาณแบบว่าคุณคือใครอีกตัวตนหนึ่งของฉันอย่างนี้หรือเปล่า อุ้ยซีนนี้สวยมากที่เต้นกลางป่าแล้วแบบเต้นลงกระจกลงพื้นน่ะ มีความเป็นฝันฝันน่ะ ชอบ feeling อยู่ในป่า ซีนสวย อุ้ยอุ้ยซีนนี้สวยมากอุ้ยฉากเต้นเมื่อกี้สวยมากค่ะ ดูดีเหมือนห้องโถงเลยอะ สีขาวก็สวย Choreograph คือดีอ่ะชอบแบบซีนคู่กันมากโอ้ แล้วเหมือนแบบท่าทั้งสองโอ้ สวยอ่ะซีนสวยมาก แล้ว transition คือดีมากคือแบบฟืบแล้วเปลี่ยนมาอีกท่านึงเลยอ่ะ โอ้ ว่าจะเป็นแบบเต้นพริ้วมากชอบซีนกลางป่าชุดน้ำเงินมากมันสวยมากเลยอ่ะ มันเป็นศิลปะเพลงนี้มีความศิลปะมาก เอาจบแล้วเหรอ โอ้ยซีนสวยมาก มีต่อปะ มียังไงยังไงต่ออ๋อชอบนะจบเหมือนแบบเหมือนหนัง feeling เหมือนหนัง กระจกใช่ป่ะนั้นน่ะ อุ้ยมีความลึกลับมาก ทุกคนเดี๋ยวไปต่อกับเวอร์ชัน Performance Video เดี๋ยวเธอมาดูดีกว่าค่ะ แต่มีความรู้สึกว่าอะไรปะเมื่อกี้ตอนจบอะมีภาคต่อแน่อุ้ยมาดูมาดูอุ้ย ชอบ choreograph อะ ใน MV ดูไม่ค่อยแบบว่าอาจจะดูไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่อันนี้น่าจะเห็นชัดขึ้น โอ้ย มีความเป็นศิลปะอะ แล้วจังหวะเพลงมันมีความแบบ ฟังได้เรื่อยๆเออเบาๆคลอๆ
난 잘 알고 있어.
โอ
아직 너만 몰라 방황하고 있어.
้ ท่าเต้นคือดีมาก
널 위해서라도
มันมีความรู้สึกแบบจังหวะต่างๆมันมีความรู้สึกว่าพลิ้วไหวเหมือนสายน้ำ
짙은 허상 속에 빠져있지 않게
ชอบนี้สุดละ มันเหมือนแบบ เป็น magic อะ เมโลดี้เพลงคือดีอะ โอ้ยเต้นดีมาก ก็คือเป็นแบบเสื้อขาวเสื้อดำเป็นแบบว่าเหมือนหยินหยางอะไรอย่างเงี้ย อยากเต้นตามแล้วอ่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าภาษาเขาเรียกว่าภาษากายที่กำลังสื่อเนี่ยมีความหมายว่าอะไรยังไงนะอาจจะต้องไปอ่านความหมายเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยเพราะนี่คือการดูครั้งแรกจริงๆ แต่ทุกจังหวะทุก step คือมีท่าหมดอ่ะ ไม่รู้ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงปลายปีจะมีงานคอนปลายปีเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังไม่ได้ดูว่าแบบว่าน้องไปออกรายการ stage ตามรายการเพลงหรือยังอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าออกคือท่าปังเลยนะ Are you แต่เสียง BamBam มีเสน่ห์ตอนคำว่า Who are you มาก โอ้ย สวยท่าเต้นก็สวยมากอ่ะจบแล้วเหรอ โอ้ยโอ้ย Who are you ทุกคนเราก็จบแล้วก็เพลง Who Are You ของ BamBam เมื่อกี้เห็นตอนจบก็คือ เพลงนี้เป็นเหมือนมันเป็น pre single เธอ ตอนแรกเราเข้าใจว่าเพลงโปรโมทเลยแสดงว่าต้องมีซิงเกิลหลักออกมาอีกแน่นอน และคืองานคุณภาพขนาดนี้ เธอต้อง support น้อง BamBam ไหมอะท่าเต้นเอยเสียง BamBam เอย featuring กับ SEULGI เอยโอ้โห ดีงามมาก Who Are You เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ฉันคิดว่าต้องขึ้นหิ้งและฉันต้องฟังบ่อยๆแน่นอน เพราะว่าแค่ฟังทำนองเพลงแค่นี้มันมีความแบบเนิบๆแต่เมโลดี้คือแบบมาแบบจังหวะจังหวะอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันสัมผัสได้ถึงความรู้สึก feeling ข้างในที่มีความรู้สึกร่วมกับเพลงนี้มาก รู้สึกว่าเพลงนี้เหมือนเป็นงานศิลปะงานหนึ่งเลยนะ เพราะท่าเต้นต่างๆ มีความพลิ้วไหวแล้วคือ การจังหวะการร่ายรำวาดท่าทางต่างๆเนี่ยเราคิดว่ามันมีความหมายแน่นอน แต่อาจจะต้องไปตามหาความหมายอื่นๆ ที่มีแฝงอยู่ อาจจะมีคนตีความหรือวิเคราะห์ต่างๆอะไรเงี้ยตามหน้าไทม์ไลน์ทวิตเตอร์เราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เราคงไปตามอาหารอ่านแน่นอนเธอทางเวอร์ชัน MV บ้างล่ะ ที่มีการอยู่เหมือนเขาวงกตอยู่ในป่า มีกระจกสะท้อน คุณคือใครใครคือคุณ หรือคุณคือคนไหนใครคือคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่าทุกอย่างที่ตีความมาของ BamBam เพลงนี้มันมีสิ่งที่ซ่อนเร้นหรือแอบแฝงอยู่แน่นอนเธอ เพราะฉะนั้นก็หลังจากจบเพลงนี้เราคงจะไปอ่านความหมายเพลง แล้วความรู้สึกต่างๆที่น้อง BamBam พยายามจะถ่ายทอดออกมาแน่นอนเธอ เพราะฉะนั้นก็ฝากเพลงใหม่ของ BamBam กับ Who Are You รับรองว่าดีงามอีกแล้วเธอ Ribbon ครั้งนี้แล้วว่าดีงามแล้วเจอ Who Are You ครั้งนี้ไปก็คือแบบ the best ขึ้นไปอีกเธอ และเดี๋ยวเราก็มารอดูว่าเพลงโปรโมทจริงๆที่เป็นซิงเกิลหลักที่ไม่ใช่ pre single เนี่ยจะเป็นเพลงอะไรเธอ ก็มาติดตามกับ BamBam ต่อไปเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมช่องเราเธอและคลิปหน้าเทรชั่นเพลงอะไรหรือจะ reply เพลงอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะดีค่ะบ๊ายบาย